สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile เนื่องจากครับมีคนถามเข้ามาเยอะเรื่องการปิดปุ่ม Google Assistant ของ Oppo A78 5G วันนี้ครับแอดจะมาทำให้ดูง่ายๆสั้นๆนะครับ มาเริ่มกันได้เลยครับ นี่ครับเวลาเราจะปิดเครื่องก็ยากลำบาก เรามาเริ่มปิดฟังก์ชันนี้กันได้เลยครับ ขั้นแรกครับเข้าที่การตั้งค่า ต่อมาครับให้เราพิมพ์ที่ช่องค้นหานี่นะครับนี่ครับ พิมพ์คำว่าปุ่มนะครับปอปลาสระอุมะเอกมอม้าพิมพ์ไปเลยครับ ต่อมาครับให้เราเลือกคำว่าปุ่มเปิดปิดเครื่อง อันที่2นะครับ กดไปเลยครับนี่ครับ กดไปเลยครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เรากดอีกครั้งครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องครับ เลื่อนหาได้เลยครับ นี่ครับ กดได้เลยครับ พอถึงหน้านี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ กดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้ มันก็จะมีให้เราเลือกครับ2เมนู ให้เรากดติ๊กไปที่ครับเมนูปิดเปิดเครื่อง เรามาลองปิดเครื่องดูครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องก็จะทำการตั้งค่าเป็นแบบเปิดปิดเครื่องแบบเดิมๆง่ายๆ กดปิดต้องได้ปิด กรณีที่เราอยากเปิดปุ่มคำสั่งเสียงครับ ให้เรามาติ๊กด้านล่างครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง มันก็จะเป็นผู้ช่วยเหมือนเดิม ก็สรุปเลยครับ ให้เราติ๊กด้านบนนะครับ เมนูปิดเปิดเครื่องครับ มาลองปิดเครื่องดูครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องของเราครับก็จะใช้งานปุ่มเปิดปิดเครื่องได้ง่าย ๆ สบายๆ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ